เพื่อนๆครับแล้ววันนี้ช่องแบกเป้เที่ยวกับสจ๊วตนะครับผมก็พาทุกคนมาที่จังหวัดนครนายกอีกครั้งหนึ่งซึ่งวันก่อนเนี่ยเดียก็มาเขื่อนครั้งหนึ่งแต่ว่า มาแค่ถ่ายรูปเพราะว่ามาค่อนข้างจะเย็นแล้วนะครับผมวันนี้ก็เลยกลับมาอีกครั้งหนึ่งตอนแรกเนี่ยก็กะว่าจะไปน้ำตก นางรองนะครับผมซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเขื่อนขุนด่านปราการชล แต่ว่าตอนแรกดูในเหมือนในอินเทอร์เน็ตบอกปิดประมาณ6 โมงใช่ไหมเดี๋ยวมาถึงประมาณ4 โมงกว่าเจ้าหน้าที่บอกปิดแล้วก็เลยโอเคเรากลับมาที่คือเขื่อนขุนด่านเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งเดียมาครั้งล่าสุดที่มาเที่ยวจริงจังในตอนประมาณมหาลัยปี2เนาะผ่านมาก็ร่วม10 ปีแล้วนะวันนี้ก็กลับมาใหม่ซึ่ง เข้ามาในช่วงโควิดนะก็เหมือนเดิมเขาจะมีจุดคัดกรองขึ้นเขื่อนนะครับตอนนี้เดียก็ มานั่งชมวิวริมเขื่อนก่อนนะครับว่าเดี๋ยวเดียจะเดินไปที่จุดคัดกรองเพื่อจะใช้บริการนั่งรถขึ้นไปบนสันเขื่อนนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าปิดบริการแล้วหรือยังแต่ถ้าเกิดว่าปิดแล้วยังไงก็จะพาเดินเล่นรอบๆแถวนี้ไปก่อนนะครับผม ครับเพื่อนๆมาจุดคัดกรองนะครับก็ได้ตั๋วมาแล้วนี่เป็นตั๋วราคา10 บาทนะครับผมแล้วก็ที่เดินไปวัดอุณหภูมิแล้วก็สแกนแอปไทยชนะนะครับแล้วก็สแกนเสร็จปุ๊บเรามาซื้อตั๋วด้านหน้า10 บาทแล้วก็มารอฉีกตั๋วตรงนี้เลยเดี๋ยวจะได้ดูจุดฉีกตั๋วนะครับผม หลังจากที่เจ้าหน้าที่ฉีกตั๋วนะครับผมนี่เราก็จะมาขึ้นรถรางสีเหลืองตรงนี้เหมือนหัวรถไฟหัวรถจักรนะครับผมแล้วก็ รอนักท่องเที่ยวอีกกลุ่มหนึ่งให้เต็มคันนะครับแล้วก็รถจะออกไปที่บนสันเขื่อนด้านบนนะครับผมซึ่งรถก็บรรยากาศชิลๆสบายเปิดรับลมนะครับ เพื่อนๆครับเมื่อเราขึ้นรถรางสีเหลืองที่ได้บอกเมื่อกี้นะครับผมขึ้นมาด้านบนก็จะมีจุดเหมือนที่เป็นจุดตรงเป็น ร้านค้าขายของนะครับผมอาหารต่างๆแล้วก็จะเป็นจุดชมวิวก่อนขึ้นบนสันเขื่อนนะครับผมแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนต้องการที่จะเดินต่อไป สันเขื่อนนั่งรถไปนะครับผมจะมีขึ้นบนรถต่อไปอีกต่อหนึ่งนะครับผมเป็นรถสีฟ้าสีเขียวเนาะน่าจะเป็นรถของอุทยานเนาะก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เดี๋ยวจะถ่ายไปให้ดูอีกด้านหนึ่งนี่ด้านหลังตรงนี้เนี่ย เมื่อกี้รถสีเหลืองเนาะแล้วก็ถ้ามาขึ้นต่อคันสีเขียวเนี่ยก็จะชมวิวสันเขื่อนนะครับผม มาแล้วนะครับผมเพื่อนๆก็เดี๋ยวเดียจะไปซื้อตั๋วรถรางนะครับต่อไปชมวิวสันเขื่อนด้านบนที่บอกไปเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูด้วยกันว่าวิวด้านบนเนี่ยสวยมากขนาดไหนนะครับผมไปเดี๋ยวไปซื้อตั๋วก่อน เพื่อนๆครับราคาบัตรชมสันเขื่อนด้านบนนะครับผมก็จะเป็น ราคา 30 บาทนะครับผมก็จะมีรถสีฟ้าที่ได้บอกไปแล้วก็ตรงนี้จะมีชมรมล่องเรือนะครับผมชมเขื่อนนะครับผมติดต่อได้จะมีเบอร์โทรศัพท์ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ตรงนี้เลยนะครับผมแต่เดี๋ยวต้องไปขึ้นรถแล้วนะรถมาแล้ว เพื่อนๆครับเราเดินมาจาก จุดจอดรถนะครับผมหลังจากชมวิวสันเขื่อนเรียบร้อยแล้วเนี่ยด้านขวาโดยประมาณ150 เมตรนะครับผมจะ เป็นเขื่อนดินนะครับผมแล้วก็มีจุดบริการนักท่องเที่ยวที่เป็น ล่องเรือนะครับผมของชาวบ้านซึ่งต้องรีบมาหน่อยนะครับเพราะตอนเย็นเนี่ยบริการเรือจะปิดแล้ว ค่าบริการก็พี่ที่เป็นไกด์บอกว่า 20 บาทนะครับขาไปขากลับ180ทั้งหมดก็คือ200นั่นเองเนาะ เดินเข้าไป150 เมตรก็จะเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับผมซึ่ง ไปถ่ายรูปกันได้นะครับผมยามเย็นพระอาทิตย์ตกสวยพอดีบริเวณสันเขื่อนนะครับ ครับเพื่อนๆขออนุญาตสรุป recap นะครับผมหลังจากที่มาเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับเดี๋ยวต้องแบ่งเป็น วันมาเที่ยวต้องแบ่งเป็น2แบบนะครับผมถ้าเพื่อนๆเที่ยววันหยุดเนี่ยวันหยุดราชการนะครับผมวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ย รถยนต์ห้ามขึ้นข้างบนนะครับบริเวณสันเขื่อนรถยนต์ห้ามขึ้นแต่ว่าจะต้องลงทะเบียนแล้วก็ขึ้นรถรางขึ้นมานะครับผมถ้าเป็นวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ที่ไม่ใช่นักขัตฤกษ์ ไม่ใช่วันหยุดนักขัตฤกษ์ไม่ใช่วันหยุดราชการเนี่ยสามารถนำรถขึ้นมาได้นะครับผมแล้วก็วันธรรมดาเนี่ยจะไม่มีรถให้บริการเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่แจ้งว่าจะมีรถกอล์ฟเราสามารถเช่ารถกอล์ฟได้นะครับผมก็คือรถกอล์ฟ buggy นั่นเองนะที่เหมือนรถที่ใช้ในโรงแรมเนาะไปส่วนรถที่จะส่งแขกตามห้องพักเนาะเราสามารถเช่ารถนั้นได้แล้วก็ขับไปชมวิวสันเขื่อนนะครับผมนอกจากนั้นก็จะมีบริการล่องเรือนะครับผมเรียกว่าชมรมล่องเรือเขื่อนขุนด่านนะครับเป็นของชาวบ้านที่นี่นะครับผมน่าเป็นของ ธุรกิจของชุมชนถ้ามาก็ช่วยอุดหนุนกันได้ราคาขาไป20 บาทขากลับ180 บาทเหมือนที่พี่ไกด์บอกเมื่อกี้นะครับผมก็คือ200 บาทนั่นเองนะครับ ส่วน ค่ารถรางขึ้นมาจากจุดคัดกรองด้านล่างขึ้นมาตรงสันเขื่อน10 บาทนะครับผมแล้วก็ต่อจากตรงบริเวณสันเขื่อนเนี่ยนั่งรถไปชมสันเขื่อนตรงที่เป็นเขื่อนนะครับผมที่ชมวิวตรงที่ กักเก็บน้ำนะครับผมก็อีก30 บาทนะครับผมไปกลับ เรียบร้อยแล้วก็จะมีพี่มาคุเทศเนี่ยจะคอยอธิบายรายละเอียดทุกสิ่งอย่างให้หมดเลยนะครับผมว่า เขื่อนในเก็บน้ำได้เท่าไหร่นะความจุเท่าไหร่ความสูงของเขื่อนเท่าไหร่ก็ได้ความรู้ไปในตัวนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามช่องแบกเป้เที่ยวกับสจ๊วตนะครับวันนี้ จังหวัดนครนายกนะครับผมเที่ยวไทยอย่าเดี่ยวเที่ยวเลยอย่าลืมนะครับผมแล้วก็ออกมาใช้สิทธิ์คนละครึ่งเนาะทริปหน้าเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนนะครับผมรอติดตามกด Subscribe กับกดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย